สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ลุงได้พา ท่านผู้ชมทุกท่าน มาอยู่ที่ วัดเขาพระบาทครับ วันนี้มาทำบุญ และนี่ก็ที่เห็นอยู่นี่คือ เชิงเขารอยพระพุทธบาทตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปชม และไปกราบนมัสการ เพื่อความเป็นสิริมงคลกันครับ ในเทศกาลตรุษจีนนี้ เราก็จะได้ความเป็นมงคล จะได้ ดวงชะตาโชคดี มีเงินใช้ กันทุกท่านนะครับ เป็นภูเขา อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาที่เป็นภูเขาใหญ่นะครับ ที่เราขึ้นมาก็ จะไม่สูงมาก ผู้สูงอายุก็สามารถขึ้นได้ครับ ขึ้นมาเชิงเขาก็จะมี พระพุทธปางลีลานะครับ กราบนมัสการขอรับ แล้วก็มีศาลาพระพุทธ เชิงเขาก็จะมีพญานาคห้าเศียรนะครับ สวยงามมากเลยครับ แล้วก็มี พระพุทธ ปางอุ้มบาทนะครับ ไปครับ มีพระประจำวัน เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกัน ที่ รอยพระบาทแห่ง วัดเขาพระบาท ในตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองจังหวัดระยองแห่งนี้เป็นรอยพระบาทซึ่งเกิดโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เกิดจากการประติมากรรมปั้นแต่งของฝีมือมนุษย์นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ภูเขาลูกนี้เป็นป่า เรียกว่าป่าดิบโดยพื้นฐานเลย มีเป็นแค่เส้นทางเล็กๆ แล้วก็มี ชาวป่า เขามาพบโดยบังเอิญ มีใบไม้ก้อนกรวดก้อนหิน ปิดบังทำให้มอง ไม่ออกจนเข้าได้ เขี่ยคุยจนมาเจอรอยว้าวตกกระจายว่าจง เป็นมหัศจรรย์ว่าอ้าวนี่เป็นรอยพระพุทธบาทนี่ สวยงามมากครับ พญานาคท่านสวยมากองค์กายสีทอง พญานาคองค์กายสีทองเหลืองอย่างเงี้ย ก็ ในทาง ตามตำรับตำราต้นตระกูลของพญานาคก็คือ ตระกูล วิรุณปักษ์ นะครับ เป็นพญานาคตระกูลใหญ่ แม่ อาจารย์ลุงไม่ได้นะ ลืมนับบันไดว่าขึ้นมากี่ขั้น ช่วงหลังๆอาจารย์ลุงจะไม่ได้ออก พาไป adventure ตาม ถ้ำตามป่าที่ลึกลับนะครับ เพราะว่าสุขภาพเนี่ย มันถอย สุขภาพมันถอยก็เลย หยุดพัก การทำ YouTube ไป วันนี้ มีโอกาสได้ตั้งใจมา จิตใจอยากกราบรอยพระพุทธบาทครับ เราไม่ประมาทในชีวิต เราจะตายไป จากโลกนี้เมื่อไหร่ ก็ได้เมื่อนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ สั่งสมบุญอยู่บ้านเราก็ สวดมนต์ไหว้พระ นี่ขึ้นมาถึง กลางเขาระดับหนึ่งละ เดี๋ยวอาจารย์ลุงพักก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ครับเนี่ยเราเดินขึ้นมาไม่รู้จะครึ่งทางหรือเปล่านะครับ นี่คือมุมภาพที่มองลงไป บันไดเขา ไม่ตั้งชั้นนะครับคนแก่อย่างลุงก็เลยเดินขึ้นมาพอไหวอยู่ เนี่ย วิวบรรยากาศ ครับเดี๋ยวอาจารย์ลุง กราบพระพุทธองค์ก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปกราบรอยพระพุทธบาท ของจริง หลังจากที่เรา ได้ถวายนมัสการสักการะบูชา องค์หลวงพ่อ พระพุทธปฏิมา สัญลักษณ์องค์แทนคุณพระผู้มีพระ ภาคเจ้าแล้ว เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป หารอยพระพุทธบาทกันครับ อ้าว โอ้ แล้วก็มีศาลเจ้า แป๊กกง เซียนมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่บน นี้ด้วยนะครับ โอ้มีพระมหาพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์พระมหาพระโพธิสัตว์โตอวโลกิเตศวรพระแม่กวนอิมด้วย โอ้ แล้วก็มี องค์ท่านจี้กงด้วยครับ ไม่ค่อยได้พบนะครับ พระอรหันต์จี้กง ก็มีครับแต่ไม่ค่อยมีได้พบเจอบ่อย เดี๋ยวอาจารย์ลุงขอ กล่าวคำภาวนากราบนมัสการพระองค์ท่านก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมจี้กงอวงหุกโจซือ นะโมฮุกนะโมหวบ นะโมเจ๋ง ไต่ซื่อไต่ปุยกิวโขกิวลัง นะโมจี้กงอวงหุกโจซือ ฮุกฮวกปอ เพ่งอัง สาธุ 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 ไปกันต่อครับหลังจากที่เรา กราบ อธิษฐานจิตบอก กล่าวเล่าสิบสัน เจ้าแปะกงแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบนมัสการรอยพระบาทกันนะครับ ทุกวันที่ 12 เดือนกุมภา ของทุกปีนะครับจะมีงานประจำปี ขึ้นเขากราบนมัสการรอยพระบาทกันที่วัดพระบาท ที่ตำบลบ้านแรงแห่งนี้นะครับ ตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ทางขึ้นรอยพระพุทธบาท นี่ครับ เห็นไหมครับเดี๋ยว อาจารย์ลุง เปิดประตูก่อนนะครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยวอาจารย์ลุงจุด ธูปติดเทียน ถวาย รอยพระพุทธบาทก่อนนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังพุทธปาทังสัจจะคาระเวนะ วันทานะนะมามิหัง ทุติยัมปิอิมังพุทธปาทังสัจจะคาระเวนะ วันทานะนะมามิหัง ตติยัมปิอิมังพุทธปาทังสัจจะ คาระเวนะ วันทานะนะมามิหัง จิเจรุนินิพพานะปัจจโยโหตุ นะครับ รอยพระพุทธบาท มีสัญลักษณ์ มงคล108ประการ อันนี้นิ้วโป้งเห็นไหมครับ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย เห็นไหมครับ นี่ครับรอยพระพุทธบาท เป็นรอยพระพุทธบาทที่ เกิดขึ้นเองบนหิน ก้อนขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าหินดาด หินดาดนี้ก็ จะลาดเอียง
นี่ครับ อันนี้คือลานหินนะครับ
แต่ก่อนนั้น ถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์
ลานหินของภูเขานี่แล้วเขามาค้นพบเจอนะครับ
ทำให้ไม่มีใคร รู้เลยว่าตรงณ
ลานหินนี่แล้วก็มาสร้างมณฑปครอบ
จุดนี้ มีรอยพระพุทธบาท นะครับ เป็นรอยพระพุทธบาทเบื้องซ้ายนะครับ
นี่ครับนี่คือลานหิน บนภูเขานะครับ
ปลายรอย
เห็นไหมครับ
พระพุทธบาทปลายรอยพระบาทเบื้องซ้ายนี้ก็
นี่คือลานหิน แล้วมีการค้นพบมาเจอเมื่อค้นพบมาเจอก็เลยสร้างพระพุทธ
ไปโฉมหน้าไปทางทิศเหนือ
พระมณฑป ครอบ